ทุกคน มาอยู่กับช่องน้ำชาสายฟ้าเลิฟเลิฟกันอีกแล้วนะ ก็ในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำตัวอย่างซีรีส์หนังกันนะครับผม ที่เราจะทำกันในเร็วๆนี้นะครับผม ชื่อหนังเรื่อง เออเอา เอาตั้งแต่ซีซั่นแรกใหม่เลยละกันเนาะ ก็คือชื่อเรื่องว่า เอ่อ คู่รักเพื่อนซี้ที่แท้จริงนะครับผม คู่รักเพื่อนซี้ที่แท้จริงนะครับผม หรือว่าที่ ที่แท้ทรูนั่นเองนะ ครับ ก็คือวันนี้เดี๋ยวเราจะมา แค่ แค่ทำตัวอย่างหนัง คู่รักเพื่อนซี้ที่แท้ทรูก่อนนะครับผม ตัวอย่างนะ เดี๋ยวคลิปเต็มเหรอ คลิปเต็ม เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้กันละกันนะ นะ วันนี้ขอเอาแค่ตัวอย่างก่อนเนาะ ตัวอย่างนะ โอเค เดี๋ยวกับผมขอปรับแต่งตัวละครก่อนเนาะ ไป โอเคทุกคน กว่า กว่าจะเสร็จ แป๊บ ทุกคนนับ กว่าจะเสร็จฮะ น้ำตาแทบไหลเลย ฮะ กว่าจะเสร็จนะครับ เนี่ย น้ำตาแทบเล็ดเลย เนาะ ก็คือว่า เออ แบบนี้นะ ตัวแรกชื่อบี สอง ฮาน่า โมจิ ยูริ เม น้ำชา ยูสุ สวย ฮายอน และตัวสุดท้ายก็คือบาสนะครับ โอเคทุกคนถ้าถ้าเป็นการไม่เสียเวลางั้นเดี๋ยวกับผมขออนุญาตเริ่มทำหนังเลยนะครับ โอเคครับ ก็มาที่สตูดิโอแล้ว ใช่ไหม ก็ ก็ให้ทุกคน กด มามาที่ตรงนี้ นี่ฉันเองนะยูเลีย จำจำกันได้ไหม ถ้าจำได้ ถ้าจำได้ถือว่าถือว่าสุดยอดมากมากเลยนะ ฉันไงเม ถ้าใครจำได้ถือว่าสุดยอดแล้วนะ เพราะว่าฉัน ก็ น้องเมย์ น้องยูริอะไรเหรอจ๊ะ อ๋อเปล่าครับ ไม่มีอะไรนะ หรอไม่มีอะไรเลย จริงจริงนะยูริไม่มีอะไรเลย แป๊บหนึ่งนะน้องเมย์ แป๊บหนึ่งนะ น้ำชา จ๋า นี่ น้ำชาเองนะ ถ้าใคร จำได้ถือว่าสุดยอดเลย เพราะว่าฉันน่ะได้แสดงในเรื่องซีซั่นเรื่องเก่าด้วยล่ะ ซีซั่นหนึ่งในครั้งก่อนน่ะนะ ตอนเนี้ยฉันน่ะอัปเดตแล้วให้สวยกว่าเดิม เป็นไงบ้าง สวยขึ้นไหม สวยดี ดีนะ สวยดี นอนโมจิ เออ ลืมไปนะครั้งครั้งนี้ ถ้าถ้าไม่มีใคร ก็ต้องขอโทษด้วยนะ พอ พอดีว่าพี่ลืมนะ คือ คือพี่รีบเกินไง พี่ พี่ก็เลย ลืมไปเลยอ่ะเนาะว่า ว่าพี่อ่ะมีมีน้อง เอฟ ซี อยู่ อ่ะ พี่ลืมเนาะ ไม่เป็นไรเนาะ ก็นี่ไงยูสุ ยูสุ แล้วก็นี่ นี่คือน้องสวยนะ เนี่ย นี่คือน้องสวยนะ และนี่ก็คือฮายอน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 นะครับเฮ้อ หยอกหยอกนะครับ นี่แหละฮายอนตัวจริงนะ และนี่ก็คือมาร์ทนั่นเองนะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ นะครับ ก็ก็จะมีประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลยเนาะ ต่อไปก็คือการแสดงแล้วสินะ แสดงเลยแล้วกันเนาะ ไม่ต้องมีตัวอย่างแล้วเนาะ หรือว่าหรือว่า มี มีตัวอย่างไปก่อนดี ถ้ามีตัวอย่าง แล้วไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้แสดง ถ้าอย่างนั้นก็ แสดงแสดงไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ โอเคเริ่ม สาม สองหนึ่งณ ที่ ผม บ้าน เมืองแห่งหนึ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 ่ง เอ้ย หาหน้า อะไรหรอพี่ พี่ดีใจนะที่ได้มาเจอแกอีกครั้งหนึ่งอะ จากพี่ น้องรู้แล้ว ว่าว่าพี่อะจะต้องดีใจแน่ที่ได้มาเจอหนูอีกครั้งหนึ่ง หนูดีใจนะที่ได้มาเจอพี่อีกครั้งหนึ่งอะ จ้าน้อง พี่รู้แล้วนะ ไป นั่งนั่งเก้าอี้กันเถอะไป โอ โอเคพี่ไป อืม และอีกในสักพักหนึ่งสองคนนั้นก็หลับ สนิทเลย พอสองคนนั้น หลับสนิท ก็จะมีอีกคนหนึ่งเข้ามาในห้องของพวกเธออย่างทันตาเห็น แกแก อะไรหรอแก เจอเจอเอาใหม่นะครับ เจอเจอ อะไรหรอ ผู้ไหนนอนอยู่อะ น้องสิบ่ฮู้ บ่ฮู้เด้อ น้องสิบ่ฮู้ อ้าย อ้ายล่ะ ฮู้บ่ อ้ายอ้ายก็บ่ฮู้ อ้ายก็บ่ฮู้ ถ้าน้องบ่ฮู้อ้ายก็บ่ฮู้ ภาษาอะไรกูเนี่ย เฮ้ย และสองคนนั้นก็จะได้ไป ไปพักที่อื่นแล้ว เดี๋ยวก่อนเนาะ โอเค และสองคนนี้ก็ยังไม่ตื่นอีกเหมือนเดิม ติดตามกันในตอนต่อไปนะครับผม บ๊ายบายครับทุกคน